เกรดเกนเป็นตัวที่สองมีโชคชัยที่สาม
มอบหน้าที่กรรมการปล่อยมา
มาออกแล้ว ขณะนี้ มังกรยี่สิบเอ็ดเป็นตัวนำมาลูกพี่เป็นตัวที่สอง โกลเด้นสปีกที่สาม เกตเกนที่สี่ เอมม่าที่ห้าที่โค้งไปสาม มังกรยี่สิบ ยี่มังกรยี่สิบเอ็ดเป็นตัวนำมาลูกพี่เป็นตัวที่สองโกลเด้นสปีกที่สาม เกรดเกนที่สี่ เอมม่าที่ห้าต่อไปเป็นมีโชคชัย มาเก้าเจริญ ที่โค้งไปสองออกทางตรง มังกรยี่สิบเอ็ดเป็นตัวนำ เกรดเกนเป็นตัวที่สองมีโชคชัยที่สาม ขณะที่มังกรยี่สิบเอ็ดเป็นตัวนำ มีโชคชัยเริ่มแล้วมาทางนอกเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้มังกรยี่สิบเอ็ดเป็นตัวนำ นี่มีโชคชัยเริ่มแล้วทางนอกเป็นตัวนำคู่มังกรยี่สิบเอ็ด เกรดเกนเป็นตัวที่สาม